ไปแล้ว ไปแล้วไปก่อน
สองขาคู่ลูก กระโดดให้เข้าวงกลม กระโดดให้เข้าวงกลม
ครูครับกระโดดสูงไหมครับ
ใครไม่เข้าวงกลมก็คุณครูให้ตกอ่ะ เออ ใครไม่เข้าวงกลมแสดงว่าตกเหวนะ
เราไปตังหล่นโอ้ยเราเข้าไปแล้ว
อย่าให้ตกเหว อย่าให้ตกเหว รอเพื่อนก่อนลูก อย่าให้ตกออกวงกลมลูก อุ้ย โอ้กระแทกแล้วมั้งเนี่ย อ้าวผิดหรือเปล่าผิดเหรออ้าวใครอะนะ
ผมตายแล้ว
อะ เร็วลุกขึ้นมา เดี๋ยวคะแนนไม่เหลือเดี๋ยวก่อนคะแนนไม่เหลือเดี๋ยวก่อน ติดเล่นเหลือเกิน
บอกอี
เก่งมากคุณ เก่งมากลูก กระโดดขาคู่ค่ะณเดชน์ขาคู่ค่ะ วันทรายกระโดดขาคู่ลูก โบกระโดดขาคู่ค่ะ โอเค เหมือนกบเลย นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เออ
เอ้ยกระโดดกระพือปีก ต้องกระโดดแบบนี้ อะไร
สมมติว่ามันมีปลาฉลามอยู่ข้างล่างนะคะ อ้าว โดนปลาฉลามกินแล้ว ดำโดนปลาฉลามกินแล้วดำ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบลูก
อย่าลงฉลามลงฉลามนะลงฉลามนะ เฮ้ยใครดี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องดันเพื่อนไม่ต้องดันเพื่อนเอากลางมือไว้สิลูกจะได้ทรงตัวได้ หนูกลางมือไว้ด้วยสิลูกจะได้ทรงตัวได้
หนู
นี่ท่าอะไรเนี่ย ใครผ่านแล้วใครผ่านแล้วเก่งมากลูก
เราฉลามกินสองตัว ไปเถอะนะ
โบอิงเป็นกรรมการสิลูก ใครผ่านแล้วมั่งโบอิงดูสิ ใครตกเหว ใครตกเหวแล้ว ใครตกเหวดูสิ อ้าว เจโดนปลาฉลามกัดตูดเลยเองเนี่ย
มันตีถึงไหนไม่รู้อะ ไปดิ ไปเร็ว ต่อแถว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 เอาพลไปดิ ไปดิ ไป ไป เอา ไป ไป เร็ว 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 เอาขาขึ้นไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปจับน้อง ให้น้องทำเอง อ่ะไป โอ้โหสองตลบเลย อ่ะมาเร็ว
เร็วหนึ่งสองสาม
<laughs> เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้โห โอ้โห เอ้า โอ้โห เก่งจังเลยลูก โอ้โห น่ะ รอให้น้องไปก่อน อ่ะมา เก่งมากลูก
ไปเลย ใครไม่ตีไปนู่น โอเค